นึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวป๊าม้าแกะให้ใจเย็นๆใจเย็นๆทีละชิ้นทีละชิ้น
เฮ้ยไม่แน่เฮ้ยจริงจริงเรียกแล้วเรียกแล้ว
อยากได้เป็นกล่องอยากได้เป็นแค่ อยากได้เป็นกล่องเลยเหรอ
บ้านแม่ ตกหลุมเลย เดี๋ยวดูไดโนเสาร์
เพิ่งได้แข่งครั้งแรก
เออนะ
ไม่ได้แข่งครั้งแรก
แมวยีราฟเหรอ
พ่อจะเลือกคุณครูที่ง่ายที่สุดให้ก็ได้ เพราะเพิ่งแข่งแรก
เอาไม่รู้อ่ะเขาไม่มีออมมือหรอกพูดถึงการแข่ง
เฮ้ยเย็นเย็นดิ ใจหรือว่า มันเป็นง่ายเยอะกว่าหรือเปล่า
ๆมันเป็นแค่เรื่องเล่นๆอ่ะ เฮ้ยมันมีบัตรด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
แล้วแต่คนชอบจะเอาเป็นตั้งรับของ
เอาคนตั้งให้เราแถวนี้
สนามแตก
จะได้
โอ้ย
เย็นพี่เย็นเย็น
กรรมการมาแล้วเนี่ย
เย็นเย็นตรงนี้มันแน่นเลยนะ
นั่นแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องแปะด้านในก่อน
ประกอบเป็น
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ลูก
หน่อยนิดหน่อยต้ม
อันนี้มันแน่นแล้วอ่ะแล้วฝั่งเนี้ย
เป็นคน โอเคไหม
ฝั่งนี้มัน